นี่คือบริเวณน้ำพุงบ้านเต่างอยในหมู่นี้ เจ้าพิมาหลายมื้อได้พี่เอาไมโครข้ามน้ำ เจ้าลงท่อได้ แต่ว่ายังบ่แล้วเลยยังข้ามบ่ได้อยู่ นี่ล่ะน้ำพุงบ้านเต่างอยล่ะนี่ เจ้าเตรียมการหลายมื้อได้ เสียไมโครมาข้ามน้ำไปเฮ็ดพังพุ่นได้นี่ เอาไมโครข้ามพังพุ่นเนาะ ทางเกษตรไหลน้ำพุงซ้ายขวาว่าง่ายแต่ว่า รถแมคโครยังข้ามไปพักพุ่นบ่ได้ ต้องข้ามหม้องนี้หม้องเดียว ก็เลยยังหาทางข้ามบ่ได้อยู่ นี่แหละน้ำพุงบ้านเต่างอย อำเภอเต่างอยล่ะ ทั้งเทิงก็มีคนตึกป่าได้ ตึกจะดุ้งได้มีคนตึกจะดุ้งได้ทั้งเทิง เจ้าตึกจะดุ้งได้สองสามคนบ่ได้ทั้งเทิง จุดละจุดละคนจุดละคนว่าไงตึกจะดุ้ง หม้องนี้เขาเจ้าหาวิธีสิข้ามสิข้ามสิข้ามน้ำพุงแต่ยังข้ามบ่ได้ได้แต่เว้นก็กำลังขึ้นนะ ยายนี่ก็บ่ได้ปลาแล้วได้ปลาตัวเดียวมือแล้วเรามาตึกจะดุ้ง นี่แหละเขาเจ้าเตรียมการเอาไม้มาไปข้ามหม้อไม้สงสัยสงสัยเอาไม้มาไว้ข้ามนี่แม่โคเพิ่นเอาไม้มาไว้ข้ามเนี่ยตามเบิ่งอีกสักหน่อยก็สิข้ามได้แล้วเบิ่งแล้วถ้าเขาเจ้าเอาไม้ไปลงบ่เรือสิข้ามบ่ได้ต้องได้แน่นอนเบิ่งแล้วมื้อนั้นหากก็ฮอดอยู่พี่เนาะหมู่ข้ายืนนี่แล้วมื้อนี้ฮอดพุ่นแล้วไปไกลเติบแล้วนี่แหละน้ำพุงบ้านเต่างอยแหละหมู่นี้ก็เป็นของทางเขาเจ้าเอาแมคโครลงมาหาทางขวางน้ำพุงเฮ็ดไหลทางซ้ายขวาเนาะนี่เป็นที่ท่องเที่ยวของไทบ้านเต่างอยทางเทิงเฮ็ดแล้วได้ทางเทิงทางเทิงแล้วแล้วยังแต่ทางใต้ทางใต้นี่คิดว่าสิบ่แล้วง่ายแล้วเบิ่งแล้วเฮ็ดบ่ทันก็น้ำก็สิเจือนไปเบิ่งบริเวณนี่นี่แหละน้ำพุงบ้านเต่างอยแหละเจ้ากำลังพัฒนานะ
เราก็ไปกินมันซะแบบกินเนื้อดิบลาบก้อยซอยจุ
กำลังพัฒนากำลังสิเฮ็ด
กินเข้าไป
ทาง
ไปก็ติดมาอย่างคนละคนที่กินเนื้อที่กินฉะนั้นก็ขอให้พวกนี้น้องระมัดระวังเด้อลาบก้อยซอยจุนะครับ
นี่
ระมัดระวังตัวเอง
เสียงนายกเพิ่นได้ประกาศตามเบิ่งให้ระวังกินของดิบว่าง่ายจะเป็นโรคเป็นภัย
ครับ เมื่อกี้นี่ก็ฝนตกคักขนาดเลยเนาะบ่มีลมบ่มีหยังเลยเอา
เขาเจ้าสิเฮ็ดไร่เฮ็ดทางเลย หม้องนี้บ่เห็นท่อเห็นหยังได้หม้องนี้ เป็นห้วยได้หม้องนี้ เป็นห้วยเจ้าได้หม้องนี้ โอ้ เห็นแต่ท่อเดียวนี่บ่เดี๋ยวนี้สองท่อเนาะ สองท่อบ่ใหญ่เด้ มีห้วยมีห้วยหม้องนี้แต่ว่าเป็นสองท่อบ่ใหญ่ เบิ่งแล้วท่อจากน้อยอยู่อันนี้ห้วยนี่นะ นี่แหละน้ำพุงบ้านเต่างอยแหละอันนี้ ตะเวนกำลังสิขึ้นนะโอ้ ผู้ข้าเอาเรื่องจริงผ่านจอมาให้เบิ่ง ทางเทิงก็เป็นแก่งเด้ แก่งบ้านเต่างอยได้ทางเทิง แก่งบ้านเต่างอยอำเภอเต่างอยนะ นั่นก็สะพาน สะพานบ้านเต่างอยนะ เจ้าเฮ็ดคักได้หม้องนี้ ตอนเช้ามีข้าพาเบิ่งสะพานบ้านเต่างอย